ชีวประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระตอนที่ 2 ปฏิปทา เมื่อแรกอุปสมบท ท่านพำนักอยู่วัดเลียบเมืองอุบลเป็นปกติ ออกไปอาศัยอยู่วัดบุรพาเมืองอุบลบ้างเป็นบางคราว ในระหว่างนั้นได้ศึกษาข้อปฏิบัติเบื้องต้นอันเป็นส่วนแห่งพระวินัยคืออาจาระ ความประพฤติมารยาทอาจาริยวัตรและอุปชายวัตร ปฏิบัติได้เรียบร้อยดี จนเป็นที่ไว้วางใจของพระอุปชายาจารย์ และศึกษาข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือเดินจงกรมนั่งสมาธิ กับสมาทานธุดงควัตรต่างๆในสมัยต่อมา ได้แสวงหาวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆ ตามราวป่าป่าช้าป่าชัดที่แจ้งหุบเขาซอกห้วยทานเขาเงื้อมเขา ท้องถ้ำเรือนว่าง ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงบ้าง ทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงบ้าง แล้วลงไปศึกษากับนักปราชญ์ทางกรุงเทพ จำพรรษาอยู่ที่วัดปทุมวัน มันไปสดับธรรมเทศนากับเจ้าพระคุณพระอุบาลี สิริจันทเถระจันทร์3 พรรษา แล้วออกแสวงหาวิเวกในถิ่นภาคกลาง คือถ้ำสาริกาเขาใหญ่นครนายก ถ้ำไผ่ขวางเขาพระงาม และถ้ำสิงโตลพบุรี จนได้รับความรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมวินัย สิ้นความสงสัยในสัตถุศาสนา จึงกลับมาภาคอีสาน ทำการอบรมสั่งสอนสมถวิปัสสนาแก่สหธรรมิก และอุบาสกอุบาสิกาต่อไป มีผู้เลื่อมใสพอใจปฏิบัติตามมากขึ้นโดยลำดับ มีศิษยานุศิษย์แพร่หลายกระจายทั่วภาคอีสาน ในการต่อมา ได้ลงเป็นพักจำพรรษาที่วัดปทุมวันกรุงเทพอีก1 พรรษา แล้วไปเชียงใหม่กับเจ้าพระคุณพระอุบาลีสิริจันทเถระจันทร์ จำพรรษาวัดเจดีย์หลวง1 พรรษา แล้วออกไปพักตามวิเวกที่ต่างๆในเขตภาคเหนือหลายแห่ง เพื่อสงเคราะห์สาธุชนในที่นั้นๆนานถึง11 ปี จึงได้กลับมาจังหวัดอุดรธานี ตามคำอาราธนาของเจ้าพระคุณพระธรรมเจดีย์ พักจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนนิเวศ เพื่ออนุเคราะห์สาธุชนในที่นั้น2 พรรษา แล้วมาอยู่เขตจังหวัดสกลนคร จำพรรษาที่วัดป่าบ้านนามน ตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร3 พรรษา จำพรรษาที่วัดป่าหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม 5 พรรษา เพื่อสงเคราะห์สาธุชนในถิ่นนั้น มีผู้สนใจในธรรมปฏิบัติ ได้ติดตามมาศึกษาอบรมจิตใจมากมาย ศิษยานุศิษย์ของท่านได้แพร่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ยังเกียรติคุณของท่านให้ฟุ้งเฟื่องเลื่องลือไป ธุดงควัตรที่ท่านถือปฏิบัติเป็นอาจิน4ประการ 1. ปังสุกูลกังคธุดงค์ ถือนุ่งห่มผ้าบังสกุล นับตั้งแต่วันอุปสมบทมาตราบกระทั่งถึงวัยชรา จึงได้ผ่อนใช้คหบดีจีวรบ้าง เพื่ออนุเคราะห์แก่ผู้ศรัทธานำมาถวาย 2. ปิณฑปาติกังคธุดงค์ ถือภิกขาจารวัตรเที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจ แม้อาพาธไปในละแวกบ้านไม่ได้ก็บิณฑบาตในเขตวัดบนโรงฉัน จนกระทั่งอาพาธลุกไม่ได้ในปัจฉิมสมัย จึงงดบิณฑบาต 3. เอกปฏิกังคธุดงค์ ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจ จนกระทั่งถึงสมัยอาพาธหนัก ในปัจฉิมสมัยจึงงด 4. เอกาสนิกังคธุดงค์ ถือฉันหนเดียวเป็นนิจตลอดมา ถึงแม้อาพาธหนักไปในปัจฉิมสมัยก็ไม่ได้เลิกละ ส่วนธุดงควัตรนอกนี้ ได้ถือปฏิบัติเป็นครั้งคราว ที่นับว่าปฏิบัติได้มากก็คือ อารัญญิกังคธุดงค์ ถืออยู่เสนาสนะป่าห่างบ้านประมาณ25 เส้น หลีกเร้นอยู่ในที่สงัด ตามสมณวิสัย เมื่อถึงวัยชราจึงอยู่ในเสนาสนะป่าห่างจากบ้านพอสมควร ซึ่งพอเหมาะกับกำลังที่จะภิกขาจารบิณฑบาต เป็นที่ที่ปราศจากเสียงอื้ออึงประชาชนเคารพยำเกรงไม่รบกวน ในว่า ในสมัยที่ท่านยังแข็งแรง ได้ออกจาริกโดดเดี่ยวแสวงวิเวกไปในป่าดงพงลึก จนสุดวิสัยที่ศิษยานุศิษย์จะติดตามไปถึงได้ก็มี เช่นในคราวไปอยู่ทางภาคเหนือเป็นต้น ท่านไปวิเวกบนเขาสูงอันเป็นที่อยู่ของพวกมูเซอร์ ยังชาวมูเซอร์ซึ่งพูดไม่รู้เรื่องกันให้บังเกิดศรัทธาในพระศาสนาได้ กิจวัตรประจำวัน ท่านปฏิบัติกิจประจำวันเป็นอาจิณวัตร เพื่อเป็นแบบอย่างแก่สานุศิษย์ และพร่ำสอนสานุศิษย์ ให้ปฏิบัติเป็นอาจิณวัตรต่อไปนี้คือ เวลาเช้าออกจากกุฏิ ทำสรีรกิจคือล้างหน้าบ้วนปากนำบริขารลงสู่โรงฉันปัดกวาดลานวัดแล้วเดินจงกรม พอได้เวลาภิกขาจารก็ขึ้นสู่โรงฉัน นุ่งห่มเป็นปริมณฑลสะพายบาตรเข้าสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต กลับจากบิณฑบาตแล้วจัดแจงบาตรจีวร แล้วจัดอาหารใส่บาตร นั่งพิจารณาอาหาร ปัจเจกเวขณะ ทำภัตตานุโมทนาคือยถาสัพพีเสร็จแล้วฉันจังหัน ฉันเสร็จแล้วล้างบาตรเก็บบริขารขึ้นกุฏิ ทำสรีรกิจพักผ่อนเล็กน้อย แล้วลุกขึ้นล้างหน้าไหว้พระสวดมนต์ และพิจารณาธาตุอาหารปฏิกูลตังคณิกะอตีตปัจเจเวคขณะ แล้วชำระจิตจากนิวรณ์นั่งสมาธิพอสมควร เวลาบ่าย 3 ถึง 4 โมงปัดกวาดลานวัดตักน้ำใช้น้ำฉันมาไว้ อาบน้ำชำระกายให้สะอาดปราศจากมลทิน แล้วเดินจงกรมจนถึงพลบค่ำจึงขึ้นกุฏิ เวลากลางคืนตั้งแต่พลบค่ำไป ศิษยานุศิษย์ก็ทยอยกันขึ้นไปปรนนิบัติ ท่านได้เทศนาสั่งสอนอบรมสติปัญญาแก่สานุศิษย์พอสมควรแล้ว สานุศิษย์ถวายการนวดเฟ้นพอสมควรแล้ว ท่านก็เข้าห้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วพักนอนประมาณ 4 ทุ่ม เวลา 3 นาฬิกาตื่นนอนล้างหน้าบ้วนปากแล้วปฏิบัติกิจอย่างในเวลาเช้าต่อไป กิจบางประการเมื่อมีลูกศิษย์มากและแก่ชราแล้ว ก็อาศัยศิษย์เป็นผู้ทำแทน เช่นการตักน้ำใช้น้ำฉัน เพราะเหน็ดเหนื่อยจากชราภาพ ส่วนกิจอันใดที่เป็นสมณประเพณีและเป็นศีลวัตรกิจนั้นท่านปฏิบัติเสมอเป็นอาจินไม่ได้เลิกละ ท่านถือคติว่า เมื่อมีวัดก็ชื่อว่ามีศีล ศีลเป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติ ท่านกล่าวว่า ต้นดีปลายก็ดี ครั้นผิดมาแต่ต้นปลายก็ไม่ดี ท่านกล่าวว่า ผิดมาตั้งแต่ต้น ห่วงเม่าบ่มี อุปมารูปเปรียบเหมือนอย่างว่าการทำนา เมื่อบำรุงรักษาลำต้นข้าวดีแล้ว ย่อมหวังได้แน่ซึ่งผลดังนี้ ท่านจึงเอาใจใส่ตักเตือนสานุศิษย์ ให้ปฏิบัติศีลวัตรอันเป็นส่วนเบื้องต้นให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไว้เสมอ บำบัดอาพาธด้วยธรรมโอสถ เมื่อคราวท่านลงไปจำพรรษาที่วัดปทุมวันกรุงเทพ เมื่อพ.ศ. 2471 ก่อนไปเชียงใหม่ ข้าพเจ้าท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาธารสิงห์ปุตโส อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ผู้เรียบเรียงประวัตินี้ เพิ่งได้อุปสมบทใหม่ๆกำลังสนใจศึกษาทางสมถวิปัสสนา ได้ทราบกิตติศัพท์ของท่านว่า เป็นผู้ปฏิบัติเชี่ยวชาญทางสมถวิปัสสนา จึงเข้าไปศึกษาสดับฟังธรรมเทศนาของท่าน ได้ความเชื่อความเลื่อมใส ถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านแล้ว ท่านเล่าเรื่องวิธีระงับอาพาธด้วยธรรมโอสถให้ฟังว่า เมื่อคราวท่านไปจำพรรษาที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่นครนายกนั้น เกิดอาพาธธาตุกำเริบ ไม่ทำการย่อยอาหารที่บริโภคเข้าไป ถ่ายออกมาก็เป็นเหมือนเมื่อแรกบริโภค ชั้นแรกได้พยายามรักษาด้วยยาธรรมดาจนสุดความสามารถ อาพาธก็ไม่ระงับ จนวันหนึ่งขณะที่ไปแสวงหายารากไม้เพื่อมาบำบัดอาพาธนั้น ได้ความเหน็ดเหนื่อยมากเพราะยังไม่ได้ฉันจังหัน ครั้นได้ยาพอและกลับมาถึงถ้ำที่พักแล้ว บังเกิดความคิดขึ้นว่า เราพยายามรักษาด้วยยาธรรมดามาก็นานแล้ว อาพาธก็ไม่ระงับ เราจะพยายามรักษาด้วยยาธรรมดาต่อไปก็คงไร้ผลเหมือนแต่ก่อน บัดนี้อาพาธก็กำเริบยิ่งขึ้น ควรระงับด้วยธรรมโอสถดูบ้าง หากไม่หายก็ให้มันตายด้วยการประพฤติธรรมดีกว่า ครั้นแล้วก็เข้าที่ นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรงดำรงสติสัมปชัญญะ กำหนดพิจารณากายคตาสติกรรมฐาน ไม่นานก็ได้ความสงบจิต อาพาธก็ระงับหายวันหายคืนโดยลำดับ จนร่างกายแข็งแรงดังเก่าจึงย้ายไปทำความเพียรอยู่ถ้ำไผ่ขวางเขาพะงาม และถ้ำสิงโตลพบุรี จนได้ความแกล้วกล้าอาถรรพ์ในพระธรรมวินัยดังเล่ามาแล้ว อีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านอาศัยอยู่ที่ห้วยน้ำกึ่ง อันเป็นอรัญญสุขวิหารราวป่าชัด ก่อนจะไปอยู่ที่นั้น ท่านได้พิจารณาธาตุขันธ์ได้ความว่า อาพาธจะกำเริบ และจะระงับได้ในสถานที่นั้น จึงได้หลีกจากหมู่คณะไปอยู่องค์เดียวในสถานที่นั้น พอตกกลางคืน อาพาธอันเป็นโรคประจำตัวมาแต่ยังเด็กก็กำเริบคือปวดท้องอย่างแรง นั่งนอนไม่เป็นสุขเท่านั้น จึงเร่งรัดพิจารณาวิปัสสนาประมาณ1 ชั่วโมงอาพาธก็สงบ ปรากฏว่าร่างกายนี้ละลายพรึบลงสู่ดินเลย จึงปรากฏบาทคาถาขึ้นว่า ธรรมอื่นเว้นโพชฌงค์เสียแล้วจะเป็นเครื่องแผดเผามิได้มีดังนี้ อีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านอาพาธเป็นไข้มาเลเรียขึ้นสมอง เจ้าคุณพระเทพโมลีธรรมธโรพิมพ์ อาราธนามารักษาที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ท่านก็ยินยอมให้รักษาดู ท่านเจ้าคุณจึงไปเชิญหมอแผนปัจจุบันมารักษาฉีดยูกยาต่างๆจนสุดความสามารถของหมอ วันหนึ่ง หมอกระซิบบอกท่านเจ้าคุณว่า หมดความสามารถแล้ว พอหมอไปแล้ว ท่านพระอาจารย์จึงนิมนต์เจ้าคุณพระเทพโมลีไปถามว่า หมอว่าอย่างไร ท่านเจ้าคุณก็เรียนให้ทราบตามตรง ท่านพระอาจารย์มั่นจึงบอกว่าไม่ตายดอกอย่าตกใจ แล้วจึงบอกความประสงค์ให้ทราบว่า ท่านได้พิจารณาแล้วรู้ว่า อาพาธครั้งนี้จะระงับได้โดยธรรมโอสถณสถานที่แห่งหนึ่งคือป่าเปิด อันเป็นสถานที่วิเวกใกล้นครเชียงใหม่ ท่านจะไปพักที่นั่น ท่านเจ้าคุณพระเทพโมลีก็อำนวยตามความประสงค์ ท่านไปพักทำการเจริญกายคตาสติกรรมฐานเป็นอนุโลมปฏิโลม เพ่งแผดเผาภายในอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่นานอาพาธก็สงบลง จึงปรากฏบาทคาถาขึ้นว่า ฌานแผดเผาเหมือนดวงอาทิตย์ฉะนั้น อีกครั้งหนึ่งเมื่อจากนครเชียงใหม่มาสู่อุดรธานี ตามคำนิมนต์ของเจ้าพระคุณพระธรรมเจดีย์ พักที่วัดโนนนิเวศ2 พรรษา เพื่อสงเคราะห์สาธุชนณถิ่นนั้น แล้วมาสกลนครตามคำนิยมของนางนุ่มชุวานนท์ พักที่วัดป่าสุทธาวาสเพื่อสงเคราะห์สาธุชนพอสมควรแล้ว เลยออกไปพักที่เสนาสนะป่าบ้านนามนและบ้านนาศรีนวลบ้าง ในคราวไปพักที่เสนาสนะป่าบ้านนาศรีนวลนั้นอาพาธกำเริบเป็นไข้และปวดท้อง ได้พิจารณาตามโพชฌงค์ไม่ได้ท้อถอย เมื่อพิจารณาโพชฌงค์พอแล้ว ได้อยู่ด้วยความสงบ ไม่นานอาพาธก็สงบ จึงปรากฏบาทคาถาขึ้นว่า ชายีตปะติอาทิโจ พิจารณาได้ความเหมือนหนหลัง คราวที่พักอยู่เสนาสนะป่าบ้านห้วยแคน อาพาธกำเริบอีก ได้พยายามระงับด้วยธรรมโอสถโดยพิจารณามรรค8กับธุดงค์13เมื่ออาพาธสงบแล้ว จึงปรากฏบาทคาถาขึ้นว่า มรรค8กับธุดงค์13ประชุมลงเป็นสามัคคีกัน อาพาธครั้งนี้7 วันจึงระงับ คำเตือนสติศิษย์ผู้ออกแสวงหาวิเวก เมื่อมีศิษย์รูปใดไปอำลาท่านเพื่อออกแสวงหาที่วิเวกบำเพ็ญสมณธรรม ท่านย่อมตักเตือนศิษย์รูปนั้น ให้ยึดเอาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับเสมอ แล้วเล่าเรื่องที่ท่านเคยเป็นมาแล้วให้ฟังว่า เมื่อคราวแสวงหาวิเวกเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ทางภาคเหนือ ได้ออกวิเวกไปองค์เดียว ถูกโลกธรรมกระทบกระทั่งนานาประการ พิจารณาอยู่3 วันจึงได้ความว่า ต้องยกธง3 สี อุปมาด้วยธงแห่งสยามประเทศ แล้วมีพระบาลีซึ่งไม่ได้เคยสดับมาปรากฏขึ้นต่อไปว่า สุตาวโตจะโขภิกขเวอสุตาวตาปุถุชเนนา ปิตัสสานุโรธาอทวา วิโรธาเวทุปิตาตถาคตังคัจฉันติภควังมูลกาโนพันเตภควาภควัง เนติกาภควัง ปฏิสรณาสาธุ วัตพันเตภควาเยวะปฏิภาตุ แล้วพิจารณาได้ความว่า ระหว่างพระอริยบุคคล ผู้ได้สดับแล้วกับปุถุชนผู้มิได้สดับ ก็ย่อมถูกโลกธรรมกระทบกระทั่งเช่นเดียวกัน แม้พระตถาคตก็ได้ถูกโลกธรรมกระทบกระทั่งมาแล้วแสนสาหัส ในคราวทรงบำเพ็ญทุกขกริยา และการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนั้น พระองค์ไม่ได้ตรัสสอนให้เอาพระสาวกองค์นั้นองค์นี้เป็นตัวอย่าง ตรัสสอนให้เอาพระองค์เองเป็นตัวอย่างเป็นเนติแบบฉบับเป็นที่พึ่งเสมอด้วยชีวิตดังนี้ โปรดติดตามปฐมบทชีวประวัติฉบับธรรมทาน งานฌาปนกิจสรีระสังขารหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระเรียบเรียงโดยพระอริยคุณาธารเสงปุตโส ตอนต่อไป